ดอกเมเปิลของเราค่ะ ผักกุ่มผักกุ่มแล้วก็ใบ อ่อนๆทั้งก้านเลยค่ะ ครับ สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า เดี๋ยวมาเก็บผักกุ่มกันค่ะ ผักกุ่มดอกเมเปิลเฮาค่ะ ดอกเมเปิลเฮาผักกุ่มเฮา ไปะ ดอกเมเปิลของเราค่ะ ผักกุ่มผักกุ่มแล้วก็ใบ อ่อนๆทั้งก้านเลยค่ะ มียางนะจ๊ะ ยางขาวๆ สวยงาม เดี๋ยวไปดองกัน ต้น เก็บผักกุ่มเฮาไปดอง ครับ ตอนนี้เกือบสองทุ่มแล้วค่ะ ตะเว้นบ่สั้นไกลตกดินอยู่จ้ะ ดอกสวยมากค่ะ ย้อนแสงเล็กน้อยจ้ะ ดอกสวยจริงๆผักกุ่ม ดอกงามค่ะ ง่อยโพ่นถาคือเก่าครับ
มันคืนมากใช่ไหม ใส่ไปด้วยกันนั่นละ
โอ้โห สวยมากดอกช่วงนี้บาน
สวยเนี่ยดอกกำลังสวยอ่ะกำลังงามๆเลยค่ะเนี่ย
บอกว่าดอกสวยมากแต่มันบานค่อนข้างจะเรียกว่าบานเกินไปเนาะ
มากเกินไปอ่ะ
ใช่บานมากไปนิด
ติดหนึ่งติดหนึ่งแต่ว่าก็โอเคอะ
บานบานไปนิดหนึ่ง
ถ้าสุกกว่านี้อีกหน่อยก็ดี
ได้อะ
อร่อย
อืม แต่สวยอะสวยสวยอะ
อร่อย
ดอกมันงามเนาะ
หักแม่งเลย เดี๋ยวก็จะว่าพวกนี้มาทำอะไรวะ
อืม อันนี้เคยดองผักกุ่มมาดองเหมือนกัน
อ่ะถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยสิบวินาที
โอ้โห นี่ค่ะ เห็นไหมเนี่ย
อ่า
อ่ะ อันไหนของนี่ใช่ไหม
อืม
ด้วยกันนี่แหละ ชึบ เต็มถุงเลย ฝั่งนี้เลย นะบล็อกบล็อก ไปลวกเอาที่บ้าน ได้หลายชนิดเลยวันนี้ สี่ห้าผัก <laughs>
แค่สี่ห้าผักแล้วนี่ <laughs> พี่ว่ามันจะได้เยอะกว่านั้น
จริงหนูว่าสี่ห้าผักจริงผักเสี้ยนผักไอ้นี่
นี่ควัน
ฮะ
ดอกฝั่งนี้สวยกว่า
ผัก ผักเมื่อเช้าผัก
ฝั่งฝั่งฝั่งนี้อ่อนกว่ามาฝั่งนี้
นู่น
เออ
เอาทั้งหมดแหละที่เอาได้
โอ้โห เอาทุกทาง เอาทุกอย่าง
ที่เอาได้ มันเป็นดอกมันอร่อยไปหมดแหละ อันนี้ดอง
มาฝั่งนี้ด่วน
อันนี้ดอง
ไปนู่น
ดอกยังไม่เหี่ยว
เอาไปดองไว้กินนานๆ ไม่มีเวลาไปเก็บบ่อย อันนี้ งามแท้ มันงามอย่าง
เอ้ยงามแท้แล้วก็ไปเก็บดอกเหี่ยวอยู่นั่นแหละมานี่
มันงามอย่างนี้ นี่หักเอาหักเอาไม่เห็นหมดหรอก
อืม
ฝั่งนี้ดอกมันสดกว่านี้ ความหวานมันออกมาเนาะขวัญเนาะ
อืม น่าจะ
อืม เก็บกินเลยวันนี้เก็บกินเลยไม่เอากลับบ้าน
ถูก เปิดแล้ว แต่มือก็ได้
ทำไมมืดจังขวัญ
เห็นไหม
มันมืดอ่ะขวัญมาดูดิ
อ๋อโอเคอยู่ไม่มืดไม่มืดโอเคโอเคจ้ะ
เห็นไหม โอเคอยู่ใช่ไหม
สวยมาก สวยงามตามท้องเรื่องมากเลย
ยังไม่เป็นยอดก็โอเคอยู่พี่
ไล่ให้หมดไล่ให้หมด สวยสวยสุดสุดสวยสวยสุดสุด นี่ เลย โอ้โห ล้น ผักชีล้อมนี่ไม่อยากเก็บเยอะเกิน
ถูกต้อง
ไอ้ผักเสี้ยนก็เต็มถุงแล้วผักไอ้นี้อีก
ถูก เยอะทุกอย่าง
แบบทุกอย่างสารพัด
เยอะทุกอย่าง
โอ้โหเป็นพวงงามจังเลย
เออ
บอกแล้วว่าตรงนี้มันสวย
สวยมาก เรามีตากล้องพิเศษนะคะวันนี้ ตากล้องกิตติมศักดิ์เลย
เปลี่ยนตากล้องเรื่อยๆนะขวัญวันนี้
ตากล้องเรื่อยๆค่ะ ขาไม่มา โอ้แต่
อาจงมาจงจงหกหก จงจงหกหก
<laughs> จง หมายความว่าจงจงหกหก โอ้เยอะมาก ถุงนี้ก็ล้นจน
จงมันหกแล้วเนาะจงจงหกหกนั่นน่ะ พอกันแหละพี่หวงบ้านคือกันนั่น
ไอ้นี่ด้วยก็ได้
อะไร บ้านคือกัน
สุด สุดสุดงามสุดงาม
บอกพวงมันใหญ่ เออหักไม่หมดเลย
ไม่ พวงที่บ้านประมาณครึ่งนี่แหละหมวง
เออ เข้าใจเข้าใจ
ไม่ไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำ
อืม
กองแกงมากแล้วเหี่ยวอีกต่างหาก
แบบจิ๊บจิ๊บมากที่บ้าน
เหี่ยวอีกต่างหากไงโดนแดดไปเมื่อวาน
อืม
ช่อนี้พวงเนี้ยสวยสุด
ใช่ อันนี้สวยมากอืม
นู่นตรงนี้ก็สวยข้างบน
โอเค ขอบคุณมากหมอ
คัด
อ่ะพี่หวง
ก็ยัง ยังเด็ดกันต่อไปถึงอายถึงหน่วง
พี่ขวัญนี่เก่งมาก นะอุ้ยอุ้ย ดึงหักมั้ง
กินโชว์ค่ะกินโชว์
หวาน
รุ่นนี้หวานที่สุด สุดยอดค่ะผักกุ่ม รุ่นนี้กินดิบอร่อยมาก
มีการกินโชว์อีก
Hemma, ingenting.
Säg åt Elina att jag åker hem nu och grillar timmer, för jag har inget annat att äta.
เธอดูเอลินะ
ค่ะ ผักกุ่มเฮาล้างงามๆนะคะ เดี๋ยวมาแช่น้ำเกลือกันจ้ะ นี่ก็เติมน้ำใส่เกลือค่ะ พอประมาณบ่หลายเติบ ผักเราจะได้นิ่มๆแล้วก็เข้าเนื้อจ้า เหมาะกับการดอง ผักเข้าลงไปค่ะ แล้วก็กดให้จมน้ำนะจ๊ะ หาแนวมากดไว้ หาแนวมากดให้จมน้ำค่ะ จมน้ำแล้วก็แช่ไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ แม่ขวัญก็ใส่จานใส่แก้วน้ำตั้งจ้ะ ครับ แล้วก็มาทำน้ำแป้งจ้า อันนี้ต้มข้าวสวยหรือข้าวสุกก็ได้จ้ะ ต้มข้าวที่หุงแล้วก็เร็วดีจ้ะ เพราะว่าส้มผักเราสิได้บ่บูดง่ายค่ะ บ่ท้องเสียนำเราต้มข้าว เนี่ยต้มข้าว ถ้าต้มไม่เยอะก็เราก็ใส่เกลือใส่น้ำตาลไปเลยก็ได้จ้ะ แต่ว่าแม่ขวัญจะเก็บข้าวไว้กินไง เราก็เลยเอาข้าวออก แล้วก็เอาแต่น้ำข้าวมาตั้งต่อจ้ะ ใส่เกลือลงไป พอเค็มอะแล่ม น้ำตาลแล้วก็ชูรสจ้า อันนี้น้ำห้าลิตรค่ะ ก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงผ่านไปจ้า เราก็จะมาล้างน้ำเกลือออกก่อนนะจ๊ะ ล้างน้ำเกลือไปสองสามน้ำเลยจ้า ผักเราก็จะนิ่มค่ะ เตรียมดอง ก็จะเข้าเนื้อง่าย ครับ ล้างน้ำเกลือออกค่ะ แล้วก็มาสะเด็ดน้ำใส่ภาชนะที่จะแช่ผักดอง แช่ส้มผักเข้าค่ะ อย่าเกลี่ยๆให้มันทั่วๆจ้ะ เกลี่ยๆให้เขาแบบเสมอๆกันเวลาเราใส่น้ำต้มข้าวมันก็ค่อยจะแบบเสมอกันดีจ้า แล้วเราก็มาน้ำต้มข้าวมาใส่จ้า น้ำข้าวต้มเนาะ น้ำต้มข้าวค่ะ น้ำข้าวมามื้อ <laughs> กับกะกะให้มันท่วมๆก็ดีจ้ะ อันนี้บ่ท่วมค่ะ ประหยัดไว้เฮ็ดส้มอย่างอื่นค่ะ บึ้ย <laughs> ค่ะ กะมันท่วมๆค่ะ ก็ปิดไว้ค่ะ ทิ้งไว้อุณหภูมิห้องค่ะ สามถึงห้าวัน
ส้ม
แต่ว่าของแม่ขวัญนี่มัน
กุ่มของเรา
เข้มค่ะ ก็เลยเติมน้ำตาลไปแล้วก็ทิ้มไว้อีก ห้าหกวันจ้ะ บ่แม่นทิ้มไว้อีกเนี่ย นับเวลาจากสามมื้อเป็นห้ามื้อหกมื้อจ้ะ
เปรี้ยวหน่อย
ก็จะเปรี้ยวอร่อยดีค่ะ
ชิมสิคะโอ้ยผักกุ่มเฮาค่ะ ผักกุ่มดองของเราสวยงาม กุ่มดองจ้าหอมมาก เนี่ยมาชิมกัน ชิมผักกุ่มดองกันจ้าอือหือ เปรี้ยวอร่อยมาก อันนี้ ประมาณห้าวันค่ะ ห้ามื้อหกมื้อค่ะ สุดยอด เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ถุงไปแช่ตู้เย็น นี่จะใส่อย่างนี้ ใส่ถุงดีกว่าค่ะตอนแรกที่ชิมแล้วเค็มมาจ้ะ แม่ขวัญก็เลยเพิ่มน้ำตาลไปแล้วก็เพิ่มวันไป สรุปว่าเป็นแซ่บเปรี้ยวอร่อยจ้ะกุ่มดองไหมคะ อร่อยอร่อยดีคือกดให้จมน้ำค่ะ เพราะส่วนพอจมน้ำก็จะแห้งๆจ้ะ จุ่มดองจ้า เรียบร้อย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน